สถานที่แห่งพลังของคุณในจักรวาล มิติที่ 9 สภาอาร์คทูเรียน ทักทาย พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เราเป็นคนหนึ่งในกาแล็กซี่นี้ที่พยายามส่งเสริมสันติภาพและความเป็นหนึ่งเดียว ผ่านการค้นหาสถานะเหล่านั้นของการดำรงอยู่ในตนเอง เราไม่กังวลเหมือนคนอื่นๆ ที่ต่อสู้กับการต่อสู้ที่ดี แม้ว่าเราจะเคารพผู้ที่ปกป้องมนุษยชาติและผู้อื่นจากอันตราย แต่นั่นไม่ใช่แนวทางของเรา เราพยายามส่งเสริมสันติภาพและเอกภาพภายในกาแล็กซี่และจักรวาลผ่านการดึงดูด สิ่งที่อยู่ในตัวคุณทุกคน เราพยายามที่จะขยายความรู้สึกเหล่านั้นในตัวคุณผ่านข้อความของเรา และผ่านพลังงานที่เราส่งออกไป เราทราบดีว่าเป็นการยากที่จะวัดผล เมื่อคุณแสวงหาความสงบสุขในโลกของคุณ ในกาแล็กซี่และในจักรวาลด้วยวิธีนี้ ซึ่งเรากำลังอธิบายอยู่ แต่เราต้องการให้คุณตระหนักด้วยว่าแม้นอาวุธทั้งหมดบนโลกของคุณจะถูกปลดอาวุธพร้อมกัน ผู้คนที่มีความรู้สึกภายในใจ ที่ไม่ได้รับการแก้ไข เต็มไปด้วยความเกลียดชัง ความโกรธ และแม้แต่ความกลัว ก็จะหาหนทางเริ่มต้นใหม่ และเรื่องของสงคราม ดังนั้นปัญหาทั้งหมดทั่วทั้งจักรวาลจะต้องได้รับการแก้ไข ที่จุดกำเนิดของมันจะต้องมีความเต็มใจ ที่จะมองภายในตนเอง และยอมรับสิ่งที่มีอยู่ จะต้องมีความเต็มใจ ที่จะยอมรับสิ่งที่มีอยู่ภายในตนเอง ยอมรับมันและปลดเปลื้องการตัดสินที่คุณมีต่อตนเองและผู้อื่น จนกว่าคุณจะทำเช่นนั้น คุณจะยังคงทำให้สิ่งที่คุณไม่ต้องการเห็นบนโลกของคุณ และทั่วทั้งจักรวาลยังคงอยู่ต่อไป การเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ไม่ได้เกี่ยวกับการแยกความดีออกจากความไม่ดี แต่ปล่อยให้ความดีดำเนินต่อไป ในขณะที่ความชั่วถูกปล่อยให้ต่อสู้และทำสงครามกันเอง หากคุณรู้สึกตัวตื่นตัวอย่างแท้จริง แสดงว่าคุณเต็มใจ ที่จะมองดูภายในตัวเองสำหรับสิ่งที่คุณอาจไม่ชอบเห็น และคุณเต็มใจที่จะสงบสุขกับสิ่งนั้นอย่างที่เป็นอยู่ คุณยังพยายามที่จะมองออกไปนอกตัวคุณเอง ในที่ซึ่งต้องการความรัก การเยียวยา และการให้อภัย มากที่สุด คุณมีความเห็นอกเห็นใจ แม้กระทั่งผู้ที่ถูกโบยตี เพราะไม่รู้ทางอื่น เพราะถูกทำร้าย บอบช้ำ ไม่ได้รับโอกาสเยียวยา จากครอบครัว ครูบาอาจารย์ และสังคมส่วนรวม ดังนั้น คุณคือผู้สร้างสันติ คุณคือคนที่ทุกคนบนโลกตามหา และรอคอย คุณทุกคนมีความสำคัญ พอๆกัน พวกคุณทุกคนสามารถสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เท่าที่คุณจะจินตนาการได้ นั่นคือสิ่งที่เป็นอยู่และเคยเป็นมาบนโลก และบรรดาผู้ที่รู้ความจริงนี้ ก็ดำเนินชีวิตตามนั้น และมีหน้าที่รับผิดชอบในสนธิสัญญาสันติภาพ ในหมู่ผู้คนที่อาศัยอยู่ในประเทศที่อยู่ห่างออกไปหลายพันไมล์ ต้นกำเนิดของทุกสิ่งเริ่มที่ตัวคนที่ตื่นตัว และมีสติสัมปชัญญะรู้เท่าทันสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวเขา นี่คือเหตุผลที่เราบอกคุณว่าข่าวเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกตัวคุณ เบื้องหลังและในเงามืดไม่สำคัญเลย เป็นเพราะเรารู้ว่าเอกภพทำงานอย่างไร และตำแหน่งของคุณคืออะไร เรารู้ว่าคุณมีพลังมากแค่ไหน แล้วเราคงไม่อยากลดพลังของคุณ ด้วยการเล่าเรื่องที่เป็นความจริงเพียงหนึ่งเดียว ความจริงเดียวนั่นทำให้คุณมุ่งความสนใจ ไปที่นอกตัวคุณ ซึ่งคุณไม่มีอำนาจ อาณาจักรภายใน คือที่ที่พลังทั้งหมดของคุณอยู่ และเป็นที่ที่เราพบคุณ มันเป็นที่ที่เราพร้อมให้คุณตลอดเวลา และเป็นที่ที่เรากระจายความสงบสุขในตัวคุณ เพื่อที่คุณจะได้แพร่กระจายไปทั่วโลกที่สวยงามของคุณ